ในระหว่างทางที่ปั่นจักรยานปรากฏว่าสุมองไม่เห็นฟุตบาทมันต่างระดับนะคะทำให้จักรยานของสุเนี่ยเสียหลัก ตัวสุลอยขึ้นไปแล้วเจ็บขาข้างข้างขวามากเลย สุมีความรู้สึกว่ารถของสุได้รับการประคองให้ให้แฮนด์ไม่ไปไปทางถนนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านคะสุอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้นะคะ ที่พระเจ้าปกป้องสุนะคะ จากอุบัติเหตุนะคะ ในการปั่นจักรยานนะคะ เมื่อเช้าสุได้ไปปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็ในระหว่างทางที่ปั่นจักรยานเพื่อจะไปสวนสาธารณะนะคะ ปรากฏว่าสุมองไม่เห็นฟุตบาทมันต่างระดับนะคะทำให้จักรยานของสุเนี่ยเสียหลักนะคะ คือตัวสุลอยขึ้นไปเลยแต่ว่ามือยังจับแฮนด์ของจักรยานอยู่นะคะทำให้เสียการทรงตัว ซึ่งในระหว่างนั้นก็มีรถสวนมาพอดีนะคะ แต่สุอยู่บนฟุตบาท แต่สุมีความรู้สึกว่ารถของสุได้รับการประคองให้ให้แฮนด์ไม่ไปไปทางถนนนะคะ กลับมาอยู่ในทางฟุตบาท แต่ตัวสุลอยขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาอยู่ที่เดิมนะคะ ความรู้สึกของตอนนั้นนะคะก็คือเจ็บขาข้างขวามากเลยค่ะเพราะว่ามันกระแทกลงมาปั่นกับจานของจักรยานนะคะทำให้สุปวดมากไม่สามารถที่จะปั่นต่อไปได้สุก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์รักษาแผลของสุให้หายให้ขาสุปั่นต่อไปได้นะคะ ขาของสุมันก็หายทันทีเลยสามารถที่จะประคองรถปั่นต่อไปได้สุก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องสุนะคะ ในระหว่างปั่นไปสุก็เห็นเห็นท้องฟ้าค่ะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนเหมือนกับรูปไม้กางเขนนะคะ ที่กำลังเหมือนกับเครื่องบินลอยผ่านไปแล้วก็มีควันแล้วก็มันก็ตัดกันเหมือนกับจะเป็นรูปไม้กางเขนซึ่งมีความรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาเลยขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะสุก็หนุนใจพี่น้องนะคะว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ในการเดินตามพระเจ้าพระเจ้ามองเราอยู่ทุกเวลาเลยนะคะ ขอให้ไว้วางใจพระเจ้านะคะ อธิษฐานกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้านะคะ พระเจ้าปกป้องเราไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ พระเจ้าทรงอวยพรเสริมกำลังค่ะ สวัสดีค่ะ